ค่ะพี่ย่าค่ะถามถึงพี่เป๊กอันนี้ก็คือครั้ง
ค่ะ
พระเป๊กพระเป๊กตอนนี้
นี้บวชอีกครั้งหนึ่งพระเป๊ก
ใช่ค่ะ พระเป พระเป๊กก็คือบวชถึงพฤศจิกาค่ะ
พระเป๊ก อ่า
กลางพฤศจิกา
สามเดือนเหรอคะ
ประมาณ สาม เดือน
ก็คือช่วงเข้าพรรษา
พรรษาพอดีใช่ไหมพี่ย่า
ค่ะใช่
อันนี้เป็นความตั้งใจของพี่พระพระ
จริงๆอันนี้อันนี้มีเหตุอะไรยังไงไหมคะแบบเออ
คือจริง ๆ แล้ว เอ่อ พระเป๊กตั้งใจที่จะบวชตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแล้วเหมือนแบบติดนู่นติดนี่ไม่ได้บวชสักที
อืม
ค่ะ
แล้วก็บวกกับพอมาถึงปีนี้เนี่ยดวงไม่ดีด้วย ก็เหมือนมี เอ่อ คนทัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยในเมื่อจะบวชอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจบวชเลย
ก็คือมีความทักแรงถึงแบบเรื่องชีวิตอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
แต่
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ทักแรง
มาทักแรงประมาณไหนครับพี่
เออประมาณไหนพอบอกได้ไหม
ดวงถึง
ดวงถึงฆาต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริง ๆ เคย เคยมีทักแบบนี้ทีหนึ่งตอนอายุ สามสิบเก้า
อ่
อืม
ก็บวชเหมือนกัน
า ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วตัวเขาตอนที่แบบได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะกังวลอะไรยังไงไหมคะ
ก็ ไม่ได้กังวลอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าแค่รู้สึกว่า เอ่อ มัน มัน มันอยากจะบวชอยู่แล้ว แล้วบวกกับดวงไม่ดี ก็ เออ ก็คงถึงเวลาที่จะต้องบวชเพราะว่าพูดไว้แล้วก็ยังไม่ได้บวชสักที
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริง ๆ แล้วพระเป๊กก็บวชหลายรอบแล้วอะค่ะ
อืม
น่าจะ ห้า หก เจ็ด รอบประมาณเนี้ยค่ะ บวชบ่อย แล้วก็เหมือน เอ่อ เขาตั้งใจเหมือน สาม ปีครั้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่บวชบ่อยมันไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมครับไม่
อืม ไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่า เนาะ ก็อยู่วัดแล้วก็ปฏิบัติธรรม เอ่อ ทำวัตร แล้วก็ฉันเช้ามื้อเดียวเจ็ดโมงเช้า
อืม
แล้วก็ฉันมังด้วยค่ะ
อย่างก่อนหน้าที่จะ
หลายคนก็ตกใจแบบบวชกลางพรรษาเลยอะไรอย่างงี้มันก็เลยแบบอุ๊ยมันรุนแรงขนาดนั้นที่จะต้องบวชตอนนี้เลย
เออ
ก็คือจริง
หรือยังไง
ๆ เขาเหมือนแบบ แพลน ไว้แล้วค่ะว่าจะบวชเดือนนี้ ๆ อะไรอย่างเงี้ย มีฤกษ์บวชอยู่
อืม อย่างก่อนหน้าที่จะบวชอะพี่ย่าคือมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆที่ทำให้พระเป๊กได้ได้เจออย่างนี้มีไหมครับ
มาส่งสัญญาณก่อนไหม อะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีนะคะ ก็ไม่ไม่มี
อืม
ก็คือตัดสินใจเลย ตอนนั้น
ช ก็คือเหมือน แพลน มานานแล้วค่ะ หลายเดือน ไปอยู่อเมริกาก่อนก็หลายเดือน แล้วกลับมาก็บวช
อันนี้คืออยู่ที่เชียงใหม่ตลอดเลยใช่ไหมเออพี่พี่พี่ธัญญาเองขึ้นไปทำบุญบ่อยไหม
นะคะ เชียงใหม่ค่ะ ก็เพิ่ง เพิ่งกลับมาเมื่อวาน ก็พาลูกไปค่ะ ก็ไป เอ่อ เหมือนเป็นวันพระใหญ่ด้วยอะค่ะ ก็ได้ไปทำบุญกัน
ค่ะพระท่านดูสงบขึ้นหรือยังไงขึ้นไหมคะ
ก็ตอนนี้ผอมเลยค่ะ เพราะว่าฉันมื้อเดียว
อืม
แล้วก็ฉันมังด้วย
อืม
ค่ะ
มีโอกาสก็จะขึ้นไปทำบุญกันเรื่อย
ใช่ก็ต้องพาลูกขึ้นไปเรื่อย ๆ อะค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวพระมากกว่าแบบการสงบเสงี่ยมไหมครับพี่
สงบขึ้นหรือไงพี่ย่า
ก็ ก็พออยู่ อยู่ในผ้าเหลืองอะเนาะ มันก็ดู ดูมีความสงบ แล้วก็เวลาเรียกเรา เราก็จะต้อง หลวงพี่เนาะ ก็หลวงพี่บางทีก็แทนตัวผิดบ้างอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ยัง
ก็โอเค
ยังไม่ชินเรียกหลวงพี่
ๆไม่ไม่ชินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ยังไม่ชิน
ยังไม่ค่อยชินเท่าไร แต่ว่าก็โอเคนะ ก็เป็นเป็นภาพที่
เออ
ดูแล้วดูสงบ ดู ดูดีอะ แล้ว แล้ว แล้วหลวงพี่ก็ตอนนี้ก็ผอมเลยค่ะเพราะว่าฉันมื้อเดียว
อืม อืม ลูก ๆ ว่าไงบ้างครับพี่ธัญญ่าคะ
ลูกเหรอคะลูกก็คือ
อา
ก็ ก็ไปเยี่ยม แล้วก็ไปทำบุญ ก็ตื่นเช้ากันไป
อืม
ไป เอ่อ ถวายอาหารเช้า อย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีนะคะ ก็เหมือนเราได้ ได้พาลูกไปทำบุญกับ กับหลวงพี่ อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะพี่ย่าค่ะขออนุญาตนะคะพี่
ขออนุญาตถามเนาะ
ค่ะ
พี่ย่าเข้าไปคอมเมนต์ในแบบอ่าไอจีพี่เต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็
ค่ะ
อืม
แบบว่ามีคำว่าสู้ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบอันนั้นคือตั้งใจให้กำลังใจพี่เต้แบบตัวพิงกี้ด้วยหรือยังไงคะ
อะฮะ ก็จริง ๆ มันก็ด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอะนะคะ แล้วก็คือเราก็ฟอลโลว์พี่เต้อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็มี มีเคยได้ร่วมงานกัน แล้วก็เห็นพี่เต้เขา เขาเขียนข้อความ แล้ววันเกิดด้วยอะค่ะ
ค่ะ
เราก็รู้ว่าแบบ เนาะ ด้วยสถานการณ์มัน คนใกล้ชิด ถ้าเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เราก็พร้อมให้กำลังใจแหละ อืม
อืม
ค่ะ
จริงๆมีแบบว่าได้ติดพอติดตามข่าวอะไรไหมคะสำหรับแบบตัวที่เกิดขึ้นกับแบบ
ค่ะ เหมือนเราก็เห็นตามฟีดตามอะไร
กี้อะไรเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ก็ เนาะ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก
อืม ตัวพี่ธัญญ่าเองได้มีโอกาสได้พูด พูด พูดคุยกับพี่เป้ไหมคะ?
ไม่ค่ะ ก็มีแค่ในคอมเมนต์ล่ะค่ะ
อืม อืม
หลายคนก็แบบว่าอาจจะแบบไม่ว่าอาจจะมีภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่แบบ
เออจะมีโมเมนต์นี้
อืม
อาจจะเคยมีเรื่องในอดีตกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็จริง ๆ เรา มันก็เป็นเรื่องนานมาแล้วอะค่ะ แล้วก็เราก็ได้ร่วมงานกันแล้วด้วยเหมือนได้มีการขอโทษอะไรกันเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นเรื่องที่เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วอะ มัน มันผ่านมาเป็น สิบ กว่าปีแล้วอะค่ะ
อืม
เนาะ พอมันเกิดเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ เนาะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบ ไม่รู้สิ มัน มันไม่ ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก
อืม อย่างแฟน ๆ ค่อนข้างชื่นชมในตัวของพี่ธัญญ่าเองด้วย ในเรื่องในครั้งนี้ อย่างงี้ค่ะ อืม
ค่ะ ก็อย่างที่บอกมัน เรื่องมันนานแล้วอะค่ะอืม
อืม
แต่ว่าความถูกผิดก็คือแล้วแต่กฎหมาย
ใช่ค่ะ ใช่
อืม ทางตัวพี่ญ่าเองก็รู้เท่าตามข่าวตามฟีดต่าง ๆ ที่ออกมาใช่ไหมคะ?
ค่ะคือเราก็ไม่ได้รู้อะไร แบบ
อืม
อะไรลึก ๆ อะค่ะ เราก็ข่าวมันออกยังไง เราก็อ่านไปตามข่าว อะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆไม่ได้มีการคุยหลังไมค์
ไม่มีค่ะไม่มี
อืม ณ วันนี้พี่ญ่าอยากจะให้กำลังใจอะไรกับทางคุณกี้ไหมคะ หรือยังไง?
เอ่อ จริง ๆ คือ เนาะ คือใคร ใครก็ตามที่ไปอยู่ในนั้นน่ะ
อืม
เรา เราก็ไม่รู้ว่า เอ่อ เหมือนแบบ บางคนก็อาจจะมีความผิดจริง บางคนไปอยู่โดยที่อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองผิด
อืม อืม
บางคนทำไปโดยที่ไม่ได้รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย แต่ว่าในฐานะที่เป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยเรา
ครับ
เรา มันก็เป็นภาพที่หดหู่ใจอะค่ะเพราะว่าก็ไม่มีใครอยากไปอยู่ในนั้นอยู่แล้วแหละ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้กับ ให้กับทุกคนเลย ทั้ง ทั้งคนที่อยู่ในนั้นด้วย และคนที่อยู่ข้างนอกที่ต้องได้รับผลกระทบกับข่าวที่มันเกิดขึ้น
อืม
อาจจะเสียเงินเสียทองอะไรไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
อืม โอเค